ตัวใหญ่จังวะ
ถ้า
มันเป็นกิโลเลี้ยงมา
ได้พี่เรียกอะไร
ที่หล่อ
ที่หล่อ ผมก็ไม่รู้นะว่าภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร
มันต้องลอง จิ้มก่อนจิ้มก่อน
จิ้มไหนจิ้มไหน
จิ้มนี่ก่อน นี่
จิ้มนี่
นี่ก่อน มันต้องลอง รวบ
ควบเลยนะ
รวบเลย
ควบเลยนะถ้าพุ่งอ่ะถ้าพุ่งอ่ะ
ใช่ ฮะ
ถ้าพุ่งอ่ะ
ไม่พุ่งเชื่อพี่ดิมันอร่อย
ไม่พุ่ง หนึ่งสอง แบนกินยัง
ดื่มเดียวสิ
เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียด เหมือนตั๊กแตนไหม
ของ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าตอนนี้ถ้าถ่ายฝั่งตรงข้ามมันจะเห็นหน้าก้อยแบบทำแบบอีแบบเนี้ย
ดื่มเลยเดียว
อ่ะหมด นี่คนภาคกลางนี่ไม่เคยกินลองแล้ว อ่ะหนึ่งตัว ยัง
กินแล้วอีกแล้ว
เคยกินตั๊กแตนไหม
อ่ะ ที่โกงที่โกง
อ่า
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ว่า
จิ้ม จิ้มเออ
อ่า
เออ เคี้ยวเคี้ยวอย่างเดียว
ใจเย็นก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็น